มันไม่
ค่ะ
หัวลงจริงเจ็บ
อืม
แข็งแข็ง กลับหัวแล้วก็เลยเจ็บ คือเวลาเราเดินเรา กระทบกระเทือนกระแทกตึ้งตึ้ง เหมือนตอกเสาเข็มอะหัวมันแข็ง แล้วก็เลยระบมมา ก็ทานพารานอนพักก็จะดีขึ้นไปเดินใหม่ก็เป็นใหม่
ค่ะ อืม
ไม่ยังไม่ต้องคิดมาก
แต่มันก็ พอพักก็หายเจ็บ
ไม่ต้องคิดมากก็ปล่อยมัน ไม่ได้มีปัญหา เป็นได้บ้าง คนก็ขี้สงสัยมาก ลูกชาย ตัวเล็กไปหน่อย 1,400 61เริ่มเบออกกราฟแล้วแม่ต้องกินไข่
ค่ะ
กินนมเบออกแล้ว ตกกราฟแล้วเดี๋ยวมันทะลุมานี่ คนแรกคลอดนี่หนักเท่าไหร่
2 โล 4ค่ะ
โอ้ก็ตกเกณฑ์นะ ก่อนกำหนดไหม2 โล 4
37 วีคค่ะ
อ๋อเร็วไปนิดนึงแต่ก็ตกเกณฑ์ ต้องบำรุงเลยนะถ้างั้น มีแนวโน้มจะเป็นเหมือนเดิม อาจจะน้อยก็เดิมด้วยซ้ำ เลือดไปเลี้ยงก็ยังดีอยู่ คือตัวเล็กแต่ไม่มีปัญหา หนักค่าปกติ กินไข่วันละ3 ฟองนะนมวันละ2 กล่อง กินเนื้อสัตว์กิน ผักอย่ากินของหวานเยอะ นอนอยู่นะ เห็นหน้าน้องไหมครับ
ร้อง
ปากจู
อืม
ทำปากจู
คือทำปากจูเด่นเลยค่ะ
น้องทำปากจู แก้ม ดูแก้มใหญ่อีกแล้ว
อืม
น่าจะโครงเล็กอ่ะ เลยทำให้น้ำหนักน้อย
อืม
แล้วดูแก้มใหญ่
อืมค่ะ
นะบำรุงหน่อยแล้วกัน
ได้ค่ะ